สวัสดีครับ พี่น้องครับ วันนี้อีสานบ้านจานซิตี้นะครับ จะมาไต้แมงดานะครับ แมงดานาครับ นี่ก็เป็นสถานที่นะครับ ที่จะว่าจะมาไต้แมงดานะครับ อยู่ติดทั้งคอนกรีตนะครับ ใต้ต้นไม้พอดี แมงดาเวลามันบินมามันจะมาตำต้นไม้ต้นนี้ครับ แล้วมันก็จะตกลงพื้นเนาะครับเนาะ เอารถเก๋งมาครับมื้อนี้ ชาวนาก็เกี่ยวเขาแล้วแล้วครับ เกี่ยวเขาออกแล้ว เกี่ยวเบิดทุกคนเนาะ เอาไปขายไปยังหมดแล้วครับ <coughs> นี่ก็เป็นอุปกรณ์นะครับ ดับแรกๆเลยก็มี แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่นะครับ บาลาดนะครับอันนี้เป็น หม้อแปลงจาก แบตเตอรี่นะครับมาเป็นไฟฟ้านะครับ ไอ้มีหลอดไฟครับ หลอดไฟเอาใส่ไว้ใน ท่อ พี วี ซี ครับ ใส่ในท่อ พี วี ซี กันแตก นะครับเนาะ ปิดหัวถ่ายเอาไว้ จะเปิดให้เบิ้งนะครับ เจอละ ทางเปิดมันนะ ปกติมันก็เปิดไม่ยากหรอก นะครับนี่หลอดไฟนะครับ อ่า เป็นหลอด แบ็คไลท์นะครับเป็นหลอดแบ็คไลท์ มีสายไฟนะครับ แล้วก็ไฟฉายไฟฉาย ถังเอาไว้ถ่ายเก็บแมงดาครับ ครับนี่กับเสาไม้ไผ่ เสาไม้ไผ่เอาไว้ตั้งเสานะครับต่อเสาขึ้น รองเท้าบูทนะจำเป็นเลยครับรองเท้าบูทนี่ บ่มีรองเท้าบูทนี่โอ้ยากยากครับน้ำปลานะครับ น้ำหญ้ากันงูนะครับ อ่ะเดี๋ยวติดตั้งก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะครับเนาะ ก็เลยเปิดไฟแล้วล่ะครับ เอาไฟมาสองดวงนะครับวันนี้ ไฟแมงดาสองดวง ครับ ความมืดได้แล้ว กับมือนี้บ่ค่อยล้มปานใดครับ ถ้ามันลงก็มาลองไต่เบิ่งครับครั้งแรก ครั้งแรกนี่แมงสิหลายจังหน่อยนึงนะครับพอเปิดไฟมาปุ๊บแมงก็มาเลย แมงดาที่มักสีม่วงครับ เขามองเห็นในระดับ อีกของระดับหนึ่งของสายตาคนนะครับ แมงดาจะมองเห็นแสงสีม่วงชอบแสงสีม่วงนะครับ ไต่แล้ว เดี๋ยวเกิดเวลาเวลานั่งอยู่นี่สิ ปิดไฟสีขาวนี่นะครับ ให้แต่ไฟสีม่วงอย่างเดียวนะครับเปิดแต่ไฟสีม่วง บรรยากาศก็เงียบนะครับ เดี๋ยวลองไต่เบิ้งนะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ของปีนี้ครับ ปีก่อนๆก็มาไต่อยู่นี่แหละได้หลายอยู่ครับลองมาปีนี้เบิ้งลองเบิ้ง ว่ามันสิมาบ่ แมงดานะครับ แมงหน่อยก็เริ่มมาแล้วครับ ติดตามผลงานนะครับผม อีสานบ้านจานซิตี้ครับ
ดูเลยครับ Predator ครับ Predator มาแล้วหนึ่งครับ มาอีกแล้วครับหนึ่งครับ Predator ครับ ของแท้ ต้องสายหัวแงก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  เอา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 บิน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  เอา มีอีกหนึ่งตัวนี่อีกหนึ่งตัว มับเข้าให้อันนี้ น่าจะเป็นตัว ตัวผู้โอ้ยตุ๋ย ตัวผู้เอา ตรงนี้อีกหนึ่งตัว ตัวหนึ่งตัว สองตัว อุ้ย สองตัวครับ ตัวผู้ทั้งสองตัวเลยครับ เอาไง
เออดีครับตัวนึงครับ เจอแล้วครับเจอแล้ว นี่หนึ่งตัว แมงดานะครับ แมงดานาครับ น่าจะเป็น ตัวผู้นะครับ ตัวเล็กๆแมงดาเนี่ย มันตัวเล็กนะครับ แมงดานาครับ ตัวแรกครับ โอ้ ตัวแรกเลยครับได้ตัวแรกตัวที่หนึ่งครับ เอาขอเก็บแมงดากันนะครับ นี่ครับ นี่ครับตัวที่สองครับ แมงดา ตัวที่สองครับ วิธีการจับแมงดาก็ จับเอาข้างบนมันนะครับจะไปจับข้างล่างมันเนอนี่จับแบบนี้ อ่านี่ครับตัวนี้ ตัวนี้ตัวรู้สึกว่าตัวใหญ่มันอาจจะเป็น เป็นตัวแม่นะครับ ตัว ตัวที่สองครับ ที่สอง อ่าขอเก็บแมงดาก่อนครับ นี่ก็เป็นแมงตับเต่าครับ แมงตับเต่า แมงตับเต่านาครับแมงตับเต่านา โอ้แมงหลาย โอเคเก็บเลยครับ มาอีกแล้ว อีกแล้วครับไปอีกแล้ว แมงดาครับ ตัวที่สามครับตัวที่สามคืนนี้ครับ Predator Predator ครับ มาบเข้าให้โอ้ยเยอะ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  นะครับตัวที่สามครับ โอเค นี่ สามตัว แมงดานาแมงดานา แก้ว แมงตับเต่าครับ ช่วงนี้แมงตับเต่าลงก่อน นี่นี่ นี่แมงตับเต่าแมงตับเต่า <coughs> เก็บแมงตับเต่าก่อนครับ ตรงนี้แมงดาบนลงเก็บแมงตับเต่าไปก่อน แมงตับเต่าก็เอาไปขัว เสียบคือกัน แมงตับเต่าไปขัวก็แซ่บเด้อแมงตับเต่านี่ อืม ขัวกินกับเรา <laughs> นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง เออโอ้ นี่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  นี่ตัวนึงตัวนึง โอ้ ครับเข้าให้ ข้างในอีกมีไหม โอ้นี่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 ตามมานี่ครับตามมานี่ เดี๋ยวเด็ดแล้วเจอแล้วเด็ดแล้ว เด็ดเด็ด เด็ดแล้วครับเด็ดแล้วครับ นี่นี่ครับ แมงดาครับแมงดามันลงอยู่นี่ครับ แงบแงบแงบนี่ครับนี่ Predator ตัวที่สี่ครับ ปั๊บเข้าให้ นี่ นี่ตัวหนึ่งครับแมงดาครับ แก้วแก้ว เก็บเข้าไป ตัวที่สี่ นั่นอีกสองในถุงอีกสอง ได้ยินเสียงลงอีกแล้วครับ นี่ครับ ลงมาอีกแล้วครับ ได้ยินเสียงลงแฟบเมื่อกี้ครับ ลงกลางถนนเลยตัวนี้ ใหม่ๆเลย คือลงมาตัวเดียวเหรอคือว่ามาหลายๆตัว แฟบ จับทันที มับเข้าให้ ครับ แก้ว ลองมานับดูก่อนว่าได้กี่ตัว หนึ่งตัว ปึ๊บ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  สอง สามตัว สี่ ห้า หก เจ็ดตัว หมด ได้เจ็ดตัวครับวันนี้ อากาศ ยังบ่อบอ้าว สรุปว่าได้เจ็ดตัวครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เลยนะครับกดติดตามให้เนี่ย ฝากกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจ ให้ อีสานบ้านจานซิตี้นะครับ ฝากไว้สักนิดนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นผลงานวันนี้ครับ วันนี้ได้ไม่เยอะครับ ผลงาน แมงดานาครับแมงดานา น่าจะสักประมาณ ยี่สิบกว่าตัวนะครับ ลงไม่ค่อยเยอะครับวันนี้